อ้าว วันนี้มาส่องไม้แดง ต้นอะไรเอ่ยสีแดงๆ ให้เดา ถ้าใครเคยปลูกจะรู้จ้ะ มันคือต้นมังคุดนั่นเอง เพาะจากเมล็ด ไม่คิดว่าจะงอกนะคะ กินเสร็จแล้วก็เอาเม็ดมาทิ้งๆใส่แก้วไว้ ปรากฏว่า 2 อาทิตย์เท่านั้นละค่ะ เริ่มงอกแล้ว อันนี้ 3 สัปดาห์แล้วนะจ๊ะ ต้นโตขนาดนี้ อันนี้หยอดก่อน 1 สัปดาห์ อันนี้หยอดทีหลังนะคะ ใบเขาแดงสวยมากเลย ไม่ใช่ไม้ด่างไม้สีแต่อย่างใดนะคะ เขาคือต้นมังคุดเพาะเมล็ดนั่นเอง เดี๋ยวว่าจะไปปลูกให้เขาต้นโตแล้วก็เสียบกิ่งเอานะคะ จะได้เป็นลูกเร็วๆ ไม่งั้นเพาะจากเมล็ดแล้วหลายปีกว่าเขาจะงอก เอ้ย กว่าเขาจะเป็นลูก
ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันว่าเขาจะโตเป็นลูกให้ได้ชิมผลกันหรือเปล่า ประโยชน์ของมังคุดเขาก็มีมากมายนะคะ รสชาติของเขาก็หวานอมเปรี้ยวอร่อย ทานแล้วสดชื่นมากเลย แล้วที่สำคัญนะคะ เปลือกเขาก็มีสารแซนโทน ซึ่งสามารถนำมาทำเครื่องดื่ม หรือว่าทำเครื่องสำอางต่างๆได้ดี และช่วยรักษาโรคผิวหนังได้ด้วย และเนื้อของเขาก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิว และก็มีวิตามินซี เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้ร่างกายนะคะ แถมยังช่วยระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น ลดอาการท้องผูกได้ด้วยจ้า